ตอนนี้คือเรากำลังจะเดินทางไป สำเพ็งนะคะทุกคน ต้องซื้อยี่สิบสี่อันเลยเหรอ
ใช่
แบบของที่นี่มันน่ากินเยอะมากเลยอะเบลแบบรู้สึกอยากกินทุกอย่าง
Un
สวัสดีค่ะบีเบลค่ะทุกคน วันนี้สภาพหน้าก็คือตาตุยแบบมากๆนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา ตีสี่สี่สิบนะคะทุกคน ตอนนี้คือเรากำลังจะเดินทางไป สำเพ็งนะคะทุกคน คือดิฉันก็ตื่นตีสาม คือปกติคนอื่นเขาก็จะไม่นอนใช่ป่ะ แต่ฉันนอนแล้วฉันก็ตื่นมาด้วยตาแบบบวมๆแล้วก็ตาแดงด้วยนะคะทุกคน เป็นภูมิแพ้ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะทุกคน ก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปสำเพ็งนะคะ เราจะไปตลาดสำเพ็งกลางคืนที่ใกล้จะเช้าแล้วนะคะ โดยที่เราจะใช้งบซื้อของห้าร้อยบาทนะคะทุกคนวันนี้ คิดว่าซื้อไม่ถึงหรอกห้าร้อยบาทอะเพราะว่าของมันถูกมากนะคะ หรือไม่ก็ไปไม่ทันที่มันจะซื้อนะคะทุกคน แล้วมันจะเปิดหรือเปล่า มันเปิดเปล่าวะ โควิดอะ ตอนนี้ก็เราสับสนว่ามันจะเปิดกี่โมงนะคะทุกคน ใครที่รู้ว่าช่วงนี้เขาเปิดกี่โมงก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน เพราะว่าเราอยากเอ่อทำคอนเทนต์รวบๆนะคะ เราอยากไปกินห่อหมกเจ๊สีด้วย เพราะว่าห่อหมกเจ๊สีขายหกโมงนะคะ ถ้าเราจะไปเดินตั้งแต่ตีสองมันก็คงจะแบบว่าเดินไม่ไหวนะคะทุกคน เราก็เลยเลือกที่จะไป เออประมาณตีห้านิดๆ แล้วตลาดกลางคืนก็จะปิดแล้วเราก็จะไปกินห่อหมกนะคะ เออเราก็ไม่รู้ว่าเราจะหาร้านห่อหมกเจอไหมนะคะ แต่เห็นเขาบอกว่าป้าจะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆเหรอ อืม ซึ่งส่วนตัวทุกคนน่าจะรู้จากการที่เบลทำคลิป What I Eat นะคะ คือเบลชอบกินห่อหมกมากนะคะช่วงนี้ นั่นแหละค่ะทุกคน อ่า นี่ก็คือแต่งหน้ายังไม่เสร็จนะคะ แต่งหน้าบนรถนะคะ ก็ไม่สามารถไปต่อได้เพราะว่าอายไลเนอร์มันต้องใช้ความนิ่งนะคะทุกคน ก็มาถ่ายให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางไป ก็เดี๋ยวไปดูกันตอนถึงนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราขึ้นตุกตุกไปนะคะ ไปไปลานจอดรถ แต่เราไม่ได้ไปจอดรถที่ลานจอดรถนะ ทีมงานบอกว่ามันมี ที่ขายของตรงนั้นมั่วปะเนี่ย
ไม่มั่วเคยมากับเพื่อน
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ไกลมากนะ เรานั่งมาตั้งสี่สิบบาท ลุงลุงแค่ขับเหมือนทางผ่านอะแต่จริงๆถ้าเราเลี้ยวมาตรงนี้มันก็เข้าได้ปะ
เข้าไม่ได้ตรงเนี้ยมันเป็นทางออกอย่างเดียวมันเหมือนเป็นวันเวย์อะ
เอาจริงๆมันไม่ไกลเลยนะ
ใช่
เราไม่น่านั่งมาเลย เสียสี่สิบบาท ตอนนี้เรามาสำเพ็งที่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ทีมงานพามา คือเราก็แค่จะมาช้อปปิ้งก่อนที่เราจะกินห่อหมกแค่นั้นแหละ เอาจริงๆก็หิวแล้วตอนนี้ตีห้าแล้วนะคะทุกคนเราวนหาที่จอดรถประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เขายังไม่ปิดใช่ไหม
สองเดือนเนาะ
โอ้สงสัยเจอของถูกใจ เข้าไหม
ไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะ เอาต
<laughs>
รงๆเลยนะ วันนี้เราจะซื้อด้วยงบห้าร้อยนะคะ ตอนนี้เราใช้ไปแล้ว
หกสิบกับยี่สิบ
แปดสิบบาท
อืม
ดูว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้างนะคะทุกคน อยากได้พวกแบบผมผมอะที่แบบใช้กับผมอะ
อืม
ทุกคนเราซื้อแมสมาทั้งหมดแปดสิบบาทนะคะ ถุงมาเลย
ได้กี่อันคะ
สิบอัน
เต็มถุงเลย ถูกมาก
ใช่ เราซื้อยางสีดำมา ยางที่แบบเล็กๆอ่ะ เส้นเล็กๆ เอาไว้แบบทำผมแปลกๆ ทำผมแบบเป็นช่อเปียเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย มันหายากไง ยางแบบอันเล็กๆ ทุกคนจะบอกว่าเราอยากกินห่อหมกมาก เอาจริงเราแบบว่าไม่รู้จะซื้ออะไรที่นี่อ่ะ แบบ
ของมันเยอะตาลายมาก
ของมันเยอะ แล้วก็มีแบบของที่แบบผิดลิขสิทธิ์เราก็ไม่กล้าซื้อ <laughs>
เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวโดน เราก็เลยจะไปกินห่อหมกนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้กินเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าเราจะได้กินไหม แต่แล้วเราก็สรรหาแบบว่า เออ เราอยากกินแบบรถเข็นนะ จริงๆเขาก็มีหน้าร้านนะทุกคน ตอนนี้เราหิวมากเลยทุกคน แบบของที่นี่มันน่ากินเยอะมากเลยอะ เราแบบรู้สึกอยากกินทุกอย่าง จะทำยังไงดี เปลี่ยนจากคอนเทนต์ซื้อเป็นคอนเทนต์กิน แต่จริงๆตอนนี้เราใช้ประมาณสามร้อยแล้วนะ เออ ต้องซื้อของแบบที่ใช้จริงๆอะ เพราะว่าซื้อไปเดี๋ยวกลัวไปวางไว้แล้วมันก็จะแบบเต็มบ้านอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอดูกันว่าเราจะเจอห่อหมกไหมนะคะทุกคน เท่าไหร่
เท่านี้นะครับ อีกอีกอันสิมันคิดยี่สิบบาท
อ๋อ อีกอันหนึ่งเหรอคะ เฮ้ยอันนี้อันนี้เท่ากันเนี่ย
เท่ากันนะครับ
นี่เขาบอกว่าส่งสิบบาทสองโหลโอ้ยต้องซื้อยี่สิบสี่เอ็มต้องซื้อยี่สิบสี่อันเลยเหรอ
ใช่ได้อะไรมาคะ
ที่คาดผม
ว้าว
เยอะมาก
คุ้มไหม
คุ้ม แต่ว่าเราเราจะไม่ซื้อแล้ว เรารู้สึกว่าเราซื้อเต็มหัวแล้วเนี่ย
<chuckles>
ตอนเนี้ย
อืม
รู้สึกว่าพอแล้ว เราจะไปกินห่อหมกแล้ว เราหิว ตามหาห่อหมกก่อนนะคะทุกคน ปอกเปลือกค่ะ นี่ค่ะ มะม่วง
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว หิว เมื่อกี้เราซื้อแอปเปิลมานะคะ เขาหลอกเราปะเนี่ย ว่ากรอบมันเหมือนแอปเปิลปลอมอ่ะคนเนื้อมันไม่สาก มันไม่กรอบ อืม
ไหนลองโชว์ดิ
อืม แอปเปิลโดนเขาหลอก เดี๋ยวถามเขาว่า กรอบไหมคะ เขาบอกว่ากรอบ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 แล้วดูนะ กรอบปะวะ ก็กรอบอยู่
ก็รอกรอบอยู่แล้ว
แต่ถ้ากรอบมันจะกรอบกว่านี้เว้ย มันกัดแล้วมันจะ
อ๋อ
อืม แต่หวานนะ อร่อยอยู่
โอเคงั้นผ่านนะ
อืม เนื้อไม่สากก็ดี อืม ไม่ใช่คลิปช้อปปิ้งค่ะ คลิปกิน
จริง แล้วสายตาเบลคือแบบว่าละไม่ได้เลยนะ
ใช่ค่ะ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวหนูเอาเหรียญสิบ ไม่เหลือท้องถึงหกโมงแล้ว
แวะทุกร้าน
เฮ้ย คือมันเป็นขนมจีบที่หากินยากเว้ย คือมันจะเป็นขนมจีบที่ซอสแบบหวานๆเผ็ดๆ แล้วก็มีแบบกระเทียมอ่ะ
เออเออ
เข้าใจว่ามันหากินยาก
ค่ะ
ซึ่งแบบปกติมันจะเป็นแบบติ๊กโชว์อะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเอออยากกินอ่ะ นี่คือคลิปกินสำเพ็งนะคะ ตอน
<chuckles>
ตอนหกโมงนะคะ นี่ทุกคนดูน่ากินมากเลย
โอ้ย
แล้วมันเป็นแบบกระเทียมเจียวที่แบบกากหมูอะทุกคน
อ่า
อื้อหือโคตรดีอร่อยมากเอา
เอาเป็น original ของเขาไหม
อันไหนอร่อยคะ <laughs> ตอบดีพนักงานตอบดี
ทุกหน้าเลยเออ
เอาปูค่ะ ใส่ค่ะ
แต่วันนี้เราไม่เจอเจสี่นะ
อืมเจ๊สีกลับไปแล้ว
เขาจะมาอีกทีตอนเที่ยงเที่ยง
ไม่รอแล้วค่ะ กลับไปนอน <laughs> กลับไปนอน โอ้ค่ะ ร้านขายนะ นี่แหละคลิปของเรา อร่อย
ชื่นใจไหม
อร่อยจริง ชื่นใจ
เดินจากหมกมา ก็มาเจอร้านนี้เลยนะคะ ร้านป้าผอม ป้าผอมจริงไหมคะ
อร่อย หอม หอมจริง ป้าบอกหอมจริง
<laughs>
แต่ป้าทำอร่อยมากเลยทุกคน
อืม ให้บอสชิม ชิมชาเขียวนะคะ
อร่อย กลมกล่อมไม่หวาน
อร่อย แล้วดูนะคะ มีแต่ของกิน
ก็ คนเรามันก็ต้องกินอะเนาะ
<laughs> ตอนแรกทำไมต้นคลิปไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
คงคอนเซ็ปต์ไง ไม่กินก็ไม่ใช่บีเบลดิ ไม่มีไม่มีคลิปไหนไม่กินเลย
ใช่ไหม
คือมันหิวแล้วมันเดินผ่านนู่นเดินผ่านนี่มันก็แบบอยากกินไปหมดอ่ะ มันแบบเป็นของดีที่หายาก มันหากินไม่ได้ทั่วไปไงทุกคน
อืม
แต่ว่าตอนเนี้ยเราต้องไปที่จอดรถละ เฮ้ยนี่ไง เรามาตรงเนี้ยวัดอ่ะ
ใช่แต่เราไม่มีที่จอดเนี่ย
แล้วยังไงอะเราต้องไปยังไงต่อนั่งตุกตุกกลับเหรอ
<laughs> แล้วเราจะบอกตุกตุกว่าไง อ่า
แทนทาดาเดนแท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 น
มีสาวไว้ด้วย
มีซาวมีซาวมีซาว
<laughs> ไหนดูสิ
น่ากินไหม
ว้าว
อืม อืม อร่อยมันแบบว่า เป็นห่อหมกที่เข้มข้น
อืม อ่ะ
อืม รู้สึกถึงเครื่อง คือตอนแรกจินตนาการไว้ว่าเขาราดน้ำปลาบนข้าวมันจะต้องเค็มแน่ๆเลยแต่มันไม่เค็มสงสัยเขาราดนิดเดียว
คุ้มค่าไหม
อืม คุ้มค่ะ
โอเค คอมพลีทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปยอดที่เราใช้ไปในวันนี้
ตอนถึงบ้านแล้วกัน
โอเค
เป็นเช้าที่ happy เว้ยทุกคน
มาถึง <laughs> บ้านก็มาหาหลาน น้องเริ่มโตกันแล้วนะ ซนแน่
จ้าจังจ้าจังโอ้ยโอ้ย
อันนี้โซจัง
โอ้ ยน่ารักจ้าจังน่ารักที่สุดเลย ทุกคนอันนี้เราได้ที่คาดผมมานะคะ แล้วก็ มีแมส มีหนังยาง มีหนังยาง แค่นี้ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะคะ
ไหน
นั่นแหละ
อันนี้ก็จะมี
หนังยาง
แค่ ยางมัดผม
นี่ก็ยางมัดผมนี่ก็ยางมัดผม
อันนี้ก็ยางมัดผม
อันนี้ก็แมสอันนี้ที่คาดผม
แล้วที่เหลือนั้น นี่ค่ะ ทุกคน นี่คืออาหารของคุณบีเบลนะคะ ที่เราบอกว่าเราจะไป
ซื้อของ
ซื้อของแต่อันนี้ได้เยอะกว่านะคะ คือของกิน โอเค
ใช่ ค่ะทุกคน
โอเค วันนี้ใช้งบไปเท่าไหร่คะ
ประมาณหกร้อย ถ้ารวมของกินนะ
ถ้าไม่รวมของกิน
ถ้ารวมของกินเหรอ ประมาณสี่ร้อยนิดๆนะคะทุกคน
โอเค การเดินสำเพ็งวันนี้เป็นไงบ้าง
ง่วง
ของเยอะไหม
เยอะ แต่ไม่รู้จะซื้ออะไร เพราะว่าแบบไม่ไม่ได้แบบไอ้นั่นขนาดนั้นอะเหมือนกับคนที่เขาซื้อไปขายมากกว่า อืม
อืม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นของกินนะคะทุกคน ก็นั่นแหละ ก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวเราจะไปนอนแล้ว <laughs> ง่วงอ่ะ
บ๊ายบาย
บาย